สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบหก นะครับ พบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ หากพี่ๆท่านใด เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ พระในพระเครื่องนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับ ก็แอดไลน์หรือโทรมาตามเบอร์ที่ท่านที่โชว์อยู่หน้าจอณตอนนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมมีพระเครื่องหนึ่งองค์นะครับ มาแบ่งปัน พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ เป็นพระเครื่องรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ จะเป็นพิมพ์อะไรนั้น เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ นะ นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวก่อนจะลงกล้องนะครับ เดี๋ยวผมหมุนรอบๆองค์ให้ดูนะครับ เราจะเห็นว่าพระท่านมีรอยตะเข็บข้างนะครับ นี่นะครับ รอยตะเข็บข้างนะครับ ตามซอกนะครับ ผิวพรรณท่านก็จะ ในส่วนที่ถูกสัมผัสนะครับ ก็จะเป็นออกเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ ในส่วนที่ ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นสนิมน้ำตาลน้ำตาล อมดำนะครับ นี่ครับ เราก็จะเห็นนะครับ ว่าพระท่านมีรอยตะเข็บข้างนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับ พระองค์นี้นะครับ ท่านใดได้ไปบูชานะครับ ได้ไป ได้ไปบูชานะครับ ถือว่าเป็น บารมีแก่ท่านนะครับ ไปเสริมบารมีท่านได้นะครับ พระองค์นี้เก่านะครับ เป็นพระเก่านะครับ เป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ นี่นะครับ ด้านใต้ฐานนะครับ ท่านก็จะมี อันนี้ใต้ฐานองค์นี้ก็จะหล่อเต็มนะครับ หล่อเต็มหน่อยก็จะมีรอย มะละมะละเหมือนกันนะครับ มีเม็ดนะครับ นี่ครับ องค์นี้ถือว่าสวยมากครับ สวยมากนะครับ ท่านใดได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆนะครับ กับราคาวันนี้ที่ผมจะเอามาแบ่งปันนะครับ นะครับ ดูพิมพ์ทรงครับ พิมพ์ทรงท่านนะครับ สวยงามนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะครับ นี่นะครับ พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ดูให้ชอบนะครับ ดูให้ชอบนะครับ ดูให้ถูกใจ แล้วก็แอดไลน์มาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม นี่นะครับ พี่ พี เอฟ ซี นะ อ่าเดี๋ยวเรามาส่องให้ดูนะครับเนี่ยครับ มีซอกนะครับซอกแขนนะครับท่านมีความเก่าครับ นี่นะครับ ส่องกันไปช้าๆเลยนะครับ นี่มีบอกว่าวันณะเหลืองอมเขียวนี่เลยนะครับ นี่ครับ อองค์นี้เปิดไว้ที่ สามพัน บาทนะครับเปิดไว้ที่ สามพัน บาทนะครับผม นี่ที่ผมบอกว่าท่านมีรอยตะเข็บนะครับมีตะเข็บข้างนะครับ นี่นะครับ นี่ครับรอยตะเข็บข้างนะครับ นะครับ พระท่านมีรอยตะเข็บข้างนะครับดูด้านนี้นะครับดูตะเข็บข้างด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมเช็ดกล้องแป๊บนึงนะครับ พี พี เอฟ ซี นะ กล้องน่าจะ นี่นะครับ ท่านมีตะเข็บข้างนะครับ ด้านหลังนะครับนิ้วจีวรสวยคมชัดนะครับ นี่ครับ ตามสไตล์พระหล่อโบราณเลยครับ มีหลุมมี รอยขรุขระผิวเรียบตึงนะครับผิวบางส่วนที่ไม่มีรอยขรุขระก็เรียบตึงนะครับ นี่นะครับ สองหน้าครับดูหน้าดูดูหน้าหลวงพ่อนะครับหน้าตาหลวงพ่อนะครับนี่ครับ โอ้โหสุดสุดจริงครับพระองค์นี้นะครับ ใครได้ไปนะครับ เอฟ ซี ท่านใดได้ไปนะครับ ถือว่าคุ้มสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใต้ฐานกันนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่นะครับ ใต้ฐานของหลวงพ่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อนะครับ ก็จะมี รอยเขาเรียกก้นมะละนะครับนี่ครับ สวยงามมากครับพระองค์นี้นะครับ สวยงามนะครับท่านใดได้ไปก็ถือว่า โอ้สุดยอดเลยครับคุ้มเกินคุ้มนะครับองค์นี้นะครับ เปิดไว้ที่ สามพัน บาทนะครับเปิดไว้ที่ สามพัน บาทนะครับท่านใดชอบ เอฟ ซี ท่านใดชอบก็แอดไลน์มาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตา ห้าชายนะครับวัดบางคลานนะครับนี่ครับด้านข้างท่านก็จะมี รอยตะเข็บข้างนะครับ นะครับเราจะเห็นรอยตะเข็บข้างด้านข้างนะครับด้านหลังนะครับ ผิวนะครับท่านก็จะออกเหลืองอมเขียวนะครับ ส่วนอันนี้เขาเรียกตะกันหรือผิวสาแดงนะครับ ผิวสาแดงนะครับ สาแดงอมน้ำตาลอมดำนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาส่องกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม เผื่อจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจ เอฟ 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 ซี ทุกท่านนะครับ นี่นะครับ เผื่อลูกค้า เอฟ ซี ท่านใด ชอบก็ ทักสะกิดต่อรองราคากันได้นะครับ ชอบเหมือนกัน คุยกันไม่ยากครับคุยสองสามคำจบเลยนะครับ คนเราถ้าชอบชอบชอบแบบเดียวกันชอบเหมือนกันก็ คุยกันแป๊บเดียวนะครับคุยกันไม่นานนะครับ โอเคตกลงนะครับ นี่ครับความเก่านะครับความเก่า ความเก่าเราก็สังเกตได้นะครับ นี่ครับเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ โอ้โหสวยมากนะครับ เอ ซี ครับสวยมากองค์นี้นะครับท่านใดได้ไปนะครับ ท่านใดได้ไปก็ถือว่า คุ้มสุดๆกับราคานี้นะครับ อ่า นี่นะครับสำหรับราคานี้นะครับ องค์นี้ นะครับ กับพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ เปิดไปที่ สามพัน บาทนะครับผม ชอบสนใจก็แอดไลน์มาได้นะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับเบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ